Please stay put. Meteor kick!
You have slain an enemy.
Die! Sundown! Weapons in hand!
Open eye, feel the waves cut through me.
You have slain an enemy.
Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals
My sword!
collide. Hold tight, hold tight.
Spree.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม KhunSun อีกครั้งนะครับก็วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น Allain ใน HOK นะครับผมว่า Allain HOK เนี่ยถ้าผมมาเล่นในเกมนี้เนี่ยผมจะเป็นยังไงเนาะ ผมก็ได้ข่าวว่า Allain ในเกมนี้คือมันจะตีช้ามากๆแต่มันจะเป็นตัวที่ติด meta นะ อันนี้คือผมก็มากับ Butterfly นะครับผม คือแบบมาเป็นคู่เลยอ่ะผมชอบมาก โอเคครับถ้าใครอยากดูแล้วก็ ไปรับชมกันเลยครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ ในการทำคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับผมถ้าใครอยากรับชมแล้วก็ไปดูในเกมกันเลยครับ ผม KhunSun ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้จริงมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cleverpaygame.com เติม ROV วันนี้ใช้เพียงแค่ Open ID ก็ประมาณนี้นะครับ กิจกรรมฉลอง 100,000 ไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกแจกจุกๆ มูลค่ามากกว่า 100,000 บาท นำโค้ดของผม KhunSun ไปใส่ตอนชำระก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก อย่าลืมไปใช้กันนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น
Welcome to Honor of Kings. Enemy minions will arrive in 5 seconds. Surprise party, surprise party in the brush.
The guild always gives me difficult jobs that don't pay a lot.
โอ เคนะครับ ผมแล้วก็มาอยู่กันหน้าเกมแล้วเนาะคือเสียงการเปิด HOK เนี่ยโคตรอลังการกว่า ROV เลยครับ เสียงเกมค่อนข้างที่จะดังนะทุกคน โอเค ทางด้านนี้เราก็จะเจอเป็นตัวอะไรผมก็ยังไม่รู้เนาะแต่ที่รู้คือเกมนี้คือผมต้องอัพ skill หนึ่งนำ น่าจะเป็น โมทอสหรือเปล่า ผมไม่รู้สิ แต่เขากดรีบกด SQ นะ
Need assistance.
คืออาเลนเกมนี้เนี่ยเขาให้เล่น SQ นะครับผม stun ไม่เหมาะนะสำหรับเกมนี้ นี่ First Blood
Sorry about
คล้ายๆโมทอสเลยฮะตัวนี้ อันนี้คือผมก็มาเล่นใน rank Platinum เนาะทุก คน
Windchaser Bay has plenty of free lodging.
ผมมากับ บัตเตอร์ไฟ
It's a haven under the bridge.
สุดโปรของผมเอง อันนี้คือน่าจะเป็นนกมั้ง เห็นป่ะทุกคน มันดูตีช้ามันเลยนะ ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ย มันตีช้าช้า มันมีประมาณแค่3 stack เองมั้ง แต่เกมนี้เล่นแค่ก่อไฟก็พอนะครับ คือแบบโหดแล้วก่อไฟสำหรับ Allain เกมนี้ แล้วโมทอสเอาสุดไหมเนี่ยตัวนี้คล้ายๆโมทอสเลยมันมี skill 2เนี่ย เดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกัน ฝั่งนู้นมีดอเรียด้วย ผมอยากให้ดอเรียเข้าเซิร์ฟไทยมากเลยตอนนี้
Pigeons like me because the growling from my stomach Makes me sound like one of them.
รออยู่รอจับตาดู โอเคครับ รู้สึกว่าเกมนี้เหมือนจะภาพสวยด้วยเนาะ ภาพสวยมากๆเลย Butterfly แล้วก็จบล่างเนาะ ก็ดีฮะ จะได้มาช่วยเติมเลนผมบ่อยๆ เหมือนเลนบนจะดูเดือดมากเลยนะ เหมือนฝั่งนู้นน่าจะมี ตัวอาตา
I have to take on a lot of jobs.
ปะคล้ายๆอยู่ตัวหนึ่ง
Only then will I no longer need to go on an empty stomach.
น่าสน คือแบบโอ้ อะไรวะเนี่ย แต่รู้สึกว่าโมเดล Butterfly ก็ดูปกติมากเลย ก็เหมือน Allain นะ นี่ดูตอนวิ่งด้วยกันดิ โอเคครับ เหมือน Butterfly เราจะมาตรงมาดักเราเนาะ เหมือนโมทอสมัน จะมาหรือเปล่า
I'm here to take you in.
โอเคมา
Please stay put.
slow ครับ โอเค สวยฟัน execute โอเค อาต้าเหรอ มาดิอาต้า มาดิ อุ๊ย ชิบหายแล้ว โดนกั้น เฮ้ย ช่วยด้วย แล้วผมตีสวนไง ผมตีสวน เฮ้ย ถอยก่อน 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 ไม่ดีมากคนไทย กลับบ้านคีบก่อนดีกว่า อะไรน้องอะไรจะมาจริงหรอ คิดดีๆนะน้อง เฮ้ย Butterfly ใส่สุดเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถอยก่อนน้อง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย เฮ้ย แต่ผมก็ใส่สุดเหมือนกันว่ะ
Time to finish this job.
ผมน่าจะ แตกในช็อตนี้
I'm not very hungry,
เรียบร้อยฮะ
but I'm not full either.
คือแบบ ผมใส่สุดมากเนาะ ผมเห็น Butterfly ใส่ผมก็เลยใส่ตาม ไม่นะ แล้วคือจังหวะนี้คือผมจะมาเอา dark ตั้งแต่โมทอสคือมันห้ามไม่หยุดไง ผมก็เลยตีมันต่อไปเรื่อยๆนะทุกคน แบบมันตีผมเห็นตัวอะไรแบบนี้คือผมจะชอบตีเนาะ โอเคเหมือนมันจะตายแหละ เหมือนตัวที่มาเติมเราเหมือนจะเป็นยุ้ยนะทุกคน skill คล้ายๆกันเลย เฮ้ย เอา มาดีมาดีเป็นตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ครับแต่ใส่ก่อน รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นยุ้ยใน ROV นะทุกคน
The guild always gives me difficult jobs that don't pay a lot.
ตัวในทีมที่ ทีมเราลงมาเติมเนี่ย โอ้ยเงินหนึ่งด้วยว่ะ mage เรา ตรงข้ามกับยุ้ยมากเลย ยุ้ยเกมนั้นสวยแต่เกมนี้คือแบบ โอ้โห โคตรโหดร้าย <laughs> โอเคครับ แล้วก็เคลียร์คีปไปเนาะ ก็เหมือน step เดิม โอเค เราได้ก่อไฟละ เหมือนจะดีขึ้นกว่าเดิม ใช่ โอเคครับ เฮ้ย อาต้า อะไรวะน้อง โอ้โห มันได้วะ ถอยดีกว่าไหม เพื่อน
To take on a lot of jobs.
เออ เพื่อน ไม่ถอยอะเข้าด้วย
Only then will I no longer need to go on an empty stomach.
ก็ได้แต่ผมน่า จะตายด้วยนะ อู้ยลงมาก่อนเยอะอยู่นะเนี่ย แต่ผมน่าจะตายทุกคน
Will you at least let me keep the deposit?
ขอแลก โอ้ ไม่ ได้สักตัวเลย ถ้าแลกได้ตัวหนึ่งก็ดี ไม่เป็นไรฮะ
Like me, because the growling from my stomach makes me sound like one of them.
โอเคแล้วคือแบบ จังหวะนี้คือผม มาเคลียร์ creep เนาะ แล้วผมเผลอเห็นโมทอสมันลงมา ผมก็เลยแบบจะใส่มันต่อเนาะ ผมรู้สึกว่าใส่กับมันเนี่ยมันสุดละตอนเนี้ย <laughs> ทั้งใน ROV ทั้งใน HOK นะ แต่มีตัวมาเติมนะ ชิบหายละ อันนี้คือผมต้องยืนสู้แล้ว ตีฮะ
Time to finish this job.
โดด ครับผม ulti สวย SQ คือแบบดีมากๆเนาะสำหรับเกมนี้เนาะ เหมือน ป่าฝั่งนู้นจะเป็นไอ้นี่นะ
Windchaser Bay has plenty of free lodging. It's a haven under the bridge.
ไม่รู้สิเป็นตัวอะไร แต่ที่รู้ carry ฝั่งนู้นเป็นไวโอเลต ตัวชื่อเลดี้อะไรเนี่ย เลดี้ซันมั้ง ใช่ เป็นตัวไวโอเลตนะทุกคน คล้ายๆ ใช่ โอเค แล้วก็ขึ้นมา
I'm here to take you in.
ช่วยบัตหน่อยแล้ว กัน
Please stay put.
เหมือนอาต้าจะได้ object แล้วเนาะไม่เป็นไรครับ แล้วก็เคลียร์เนาะ แล้วก็ทำหน้าที่ offlane ของเราไป บัตไปแล้วบัตไปบน บนตายหมดไหมเนี่ย ไม่ตายมั้ง
Why are you running?
เดี๋ยวเคลียร์ไปเลยฮะ เราไม่ต้องกลัวเนาะ โอเคครับ จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะหนึ่งที่ผมเข้าไปห้ามมันในป้อมเลยเนาะ ผมจะเอาไอตัวอะไรไม่รู้นะ แต่รู้สึกว่าในเกมนี้ก็แขนสั้นไม่เปลี่ยนเหมือนกันใน ROV เลยฮะ ผมแบบเอาไม่ได้เนาะ ผมกด execute ปุ๊บมันไม่ตาย เกมมันแขนสั้นเหมือนใน ROV เลยครับ เปียบเลย <laughs> โอ้ ตายแล้ว เดี๋ยวผมไม่มี damage วะ เหมือนชิ้นที่3เหมือนจะเป็นอันนี้นะทุกคนที่ผมออกมาเนี่ย เป็นทารอน ใช่ เฮ้ย เหมือนแบบตรงนั้นจะมี fight นะ แต่ดูก่อนแป๊บนึง ดอเรียเหรอ ตัวนี้คือดอเรียใช่ไหม โดดใส่ดอเรียแล้วกัน ไล่ฆ่าดอเรียฮะ ตายไหม โอ้โห ไม่ตาย เอาเฟนิกซ์ก็ได้ ไม่ใช่เฟนิกซ์หรือเปล่าวะ ไม่รู้ แต่ที่รู้ว่าเอาก่อน ตายปะ โอเค ได้อยู่ โอ้โห เกือบแล้ว ถ้าเขาแบบหันมาสวนแบบนายนิดนึง ผมอาจจะตาย ตายเลย ตายแบบไม่ได้แลกกับเขา ก็ยังได้อยู่ครับ แล้วคือแบบจังหวะนี้คือผมโดนมันปิด2ตัวเนาะ ผมก็ Starburst Stream ไป ผมได้ล็อกชิลแล้ว อันนี้ได้เป็นล็อกชิลทุกคน ผมเอาดอเรียครับ Butterfly ลงมานะ เรียบร้อย Butterfly ไหลได้ อันนี้คือผมก็จะเอาโมทอสต่อแล้วกัน ต้องตายผมว่าละเรียบร้อยครับ โอเค อันนี้คือแล้วก็เคลียร์ creep ไปเนาะ Butterfly ลงมาก็อุ่นใจแล้ว <laughs> โอเคครับ แล้วก็มาเอา object ต่อเลยแล้วกัน object นี่สำคัญมากเกมนี้ รู้สึกว่าเกมนี้เนี่ย Dark Slayer เกมนี้ดูเท่กว่าเกมเราหรือเปล่าวะ หรือผมคิดไปเอง <laughs> โอเคครับ เราได้เนาะ แล้วก็ปล่อยไหนวะ ปล่อยบนแล้วกัน มาตี object ไอตัวนี้ต่อ ชึบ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 โอเคสวย แล้วก็เคลียร์ creep ด้านล่างเนาะ Starburst ตีแบบเดิมเลย รู้สึกว่า skill หนึ่งของเกมนี้จะหนักแน่นกว่าเกมเราเนาะ เกมเนี้ยคือแบบเวลาตีด้วย skill หนึ่งอะ
My name
หน้าจอมันสั่นเลยคือแบบโคตรหนักแน่นนะทุกคน
Allain.
get feel ปะ โอ้นี่คือ creep ป่าเนาะ creep ป่าฝั่งเขาจะมี3ตัวนะในที่เดียว2ตัว3ตัวประมาณเนี้ย เอ้ย มาดิน้อง ห้าบ้าน้องห้าบ้า
I don't want to fill my limited memories with hatred.
เอาเป้าเอา เป้า โอเค เคลียร์ creep ในล่างเนาะถ้า creep มาแล้วก็เคลียร์ครับผมเหมือนในเกมทุกเกมเนี่ยแหละทุกเกมคือเราต้องเคลียร์ creep เลนไหนเคลียร์หมดเลยฮะ ก็ offlane คือขยันเคลียร์ creep เนาะหาเงิน เหมือนตรงนั้นจะเล่นบนนะ ผมอาจจะมาตีข้างล่างต่อ
Lodging.
It's a haven under the
ตีเลยฮะ บัสเราตายเหรอไม่เป็นไรเราตีได้ฮะ ตีไปครับตีตี ตีโอเคแล้วก็เคลียร์ creep ไปเนาะ step เดิม ปึ๊บ เหมือนเราจะได้ไอโอดินวิวแล้วเนาะ ไอที่เราออกมาเมื่อกี้คือโอดินวิวนะ เหมือนในเกม ROV เปียบ เลย
I'm here to take you in. Please stay put.
ซื้อของแป๊บ โมทอไม่เคลียร์หรอ
Why are you running?
เฮ้ยถอยก่อนดีกว่า จังหวะนี้เนี่ยผมก็ขึ้นมาเติมเลนบนนะเหมือนผมเห็นตัวอะไรใช้ skill ไปแล้วผมก็ Starburst Stream เลยละกัน Starburst Stream คล้ายๆเออร์เล่าแต่ผมโดนอย่างนี้ผมออกได้นะครับผมเพราะผมมี
This seriously.
skill 2แล้วมอทอสลูกหลงไหมเนี่ยน้อง ลูกหลงไหมโอ้ไม่ตายไม่เป็นไรครับ แต่อาตาเนี่ยดูน่ารำคาญเนาะเกมนี้เนี่ยเออเน็ต ping เน็ต ping เฮ้ยเวอร์เวอร์เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนเห็นอะไรไหมเมื่อกี้
Stop, or you're going to get hurt.
คืออะไรอ่ะเฮ้ยเน็ต ping เฉยเลย skill 2คือแบบผม warp ได้ทุกคน โคตรตึงเอาเรื่องเกิน
Because the growling from my stomach
แล้วคือแบบจังหวะนี้คือผมเห็นมันอยู่รวมกันผมก็เลย ulti ไปเลย ulti ทำไมดูเบาจังวะแล้วแบบผมจะเอาไอตัวเฮี้ยนไอตัวนั้นแหละแต่ผมเอาไม่ถึงว่ะผมเลยต้องถอยออกมานะทุกคน ไอไวโอเลตเนี่ยเอาไม่ได้เนาะแล้วบัตเตอร์ไฟแล้วก็ตาย <laughs> step เดิมเลย
I have to take on a lot of jobs.
เหมือนเพื่อนเราจะ ทำได้ เนาะจะเคลียร์ได้
Only then will I no longer need to go on an
โอเคแล้วจังหวะนี้เพื่อนเราตีไอ Abyssal Dragon รูปแบบใหม่เนาะ ก็
I have to take on a lot of jobs.
ได้เงิน boost เพิ่มแล้วก็ได้ buff พลังสายฟ้า
Only then will I no longer need to go on an empty stomach.
ด้วยเนาะด้วยมั้ง Abyssal Dragon แบบใหม่เนี่ย ฝนตกด้วยทุกคนเห็นปะเกมนี้มีฝนตกด้วยโคตรเท่ ผมก็ดู buff นะว่า buff เป็นยังไงเนาะ มันคล้ายๆ buff ใน Dark Slayer ในเกม ROV เลย นี่เป็น True Damage โอ้ตีโคตรแรงทุกคนเห็นปะ ตีแรงมาก อันนี้คือบัสแล้วก็มาอยู่ข้างล่างเนาะ มองบัสซะหน่อย
I don't want to fill my limited memories with hatred.
โอเคแล้วก็ตี object เหมือนเดิมฮะเรื่อยๆไม่รีบครับไม่รีบไม่รีบก่อนขึ้นบ้านก็ไม่รีบเนาะ เฮ้ยอ้าวตัวหลงไหมเนี่ยอุ้ยแต่บัสเราจะตาย เฮ้ย บัสตายเลย ตัวอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ What the fuck แต่ไม่เป็นไรครับ แล้วก็สไลด์ไปเอาเลยละกันโคตรแรงอันเลนเรา มาดิครับดอเรียเหรอดอเรียเหรอจะสับให้เป็นปลาเลยปลานินปลาทูมาดีมาดี มา ดี
Please take this seriously.
โอเคครับเหมือนเราจะจบบ้านแล้วเนาะ โอเคก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้เนาะโอ้ยกระตุกกระตุกแรกๆก็ สนุกนะสำหรับ Allain ใน HOK ก็ไปหาเล่นกันได้โดดใน HOK ใน Store ใน Google เลยก็เขียนว่า HOK ไปก็เจอแล้วเนาะ โอเคครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้เนาะก็สนุก ถ้าใครสนุกก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้คลิปนี้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมต่อไปด้วยเนาะ อันนี้คือผมก็มาขึ้น Plat 2นะครับผมก็ได้ MVP นะ ถ้าใครชื่นชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผม
Glad I didn't mess that up.
สำหรับ วันนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันนะครับ บ๊ายบาย